สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพามาไหว้พระที่ ปทุมธานีนะครับ เส้นบางกะดีสายในนะครับ ไปไหว้กัน 3 วัดเลยนะครับ วัดแรกมาที่วัดบางกุฎีทองนะครับ ซึ่งก็จะมีพระพรหมนะครับ องค์ใหญ่อยู่ที่หน้าวัดนะครับ ให้เราไหว้ขอพรท่านนะครับ ซึ่งพระพรหมองค์ใหญ่นี้นะครับ ก็สร้างขึ้นในสมัยที่หลวงพ่อชำนาญนะครับ ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่นะครับ เป็นการสร้าง โครงเหล็กนะครับ ก่ออิฐปูนปั้นนะครับ ใช้ปูนตำจากเพชรบุรี แล้วก็ประดับกระจกติดแก้วสี แล้วก็เพชรวาฟลอสกี้มากกว่า 100,000 เม็ด โดยช่างจากเพชรบูรณ์ ซึ่งก็เป็นพระพรหมองค์ใหญ่นะครับ ที่มีความสวยงาม ก็สามารถมา ไหว้ขอพรจากท่านได้นะครับ ซึ่งวัดบางกุดีเนี่ยก็อยู่ตรงข้ามกับนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีนะครับ โดยที่มีความกว้าง 10.2 เมตร ยาว 14.5 สูง 16.5 เมตร ก็อยู่บริเวณหน้าวัดเลยนะครับ บริเวณข้างๆกันก็จะมีพระพุทธรูป แล้วก็รูปหล่อของพระเกจิอาจารย์ต่างๆอยู่ด้านข้าง วัดถัดมานะครับ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ไม่ไกลจากวัดบางกุฎีทองนะครับ ก็คือวัดสังลานนะครับ ก็มาให้อาหารปลากันได้ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นวังมัจฉา โดยที่วัดสังลานเป็นวัดเก่าแก่ที่มีการก่อตั้งโดยคนไทยเชื้อสายมอญที่อพยพถิ่นฐานมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ถัดมาด้านในของวัดก็จะมีหมู่เจดีย์มอญซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของชาวมอญ ซึ่งวัดของชาวมอญก็จะมีเจดีย์มอญแล้วก็เสาหงส์ เป็นวิหารของพระสังฆจาย ถือถุงเงิน ถัดมานะครับก็จะเป็นวัดบางกะดี ซึ่งก็จะอยู่ไม่ห่างจากวัดสังลาน อยู่ในบริเวณเส้นบางกะดีสายใน เดิมนะครับวัดบางกะดีชื่อว่าวัดบางกะดีไทยต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวัดบางกะดี โดยตัดคำว่าไทยออก วัดนี้นะครับคาดว่ามีอายุเก่าแก่พอสมควร เพราะดูจากอุโบสถหลังเก่า เจดีย์ด้านหน้านี้ก็คือเจดีย์สังวานนาคน้อย ก็เป็นอีกหนึ่งเจดีย์ที่มีความสวยงาม ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างของวัดนี้นะครับ บริเวณรอบๆของวัด พระอุโบสถหลังใหม่นะครับที่สร้างขึ้นมา ครับคลิปนี้ก็พามาเที่ยววัดนะครับ3วัด เส้นบางกะดีนะครับ สายในจังหวัดปทุมธานี